ล่าสุดไปดูข่าว ที่บอกว่าในญี่ปุ่นอ่ะมันมีกลุ่มลับที่ พ่ออ่ะ พ่อของเด็กอ่ะ มารวมกันแล้วก็คุยกันเรื่องว่าอยาก มีเซ็กกับลูกสาวตัวเองที่ยังเป็นเด็ก เออซึ่งมันน่ากลัวมากๆเปโดก็คือย่อมาจาก pedophilia นะคะก็คือเป็นภาวะผิดปกติทางจิตอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าที่คนทั่วไปเข้าใจว่ามันเป็นโรคใคร่เด็กนั่นเอง เปโดเนี่ยก็คือนับเป็นโรคทางจิตเวชอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือคนที่เป็นเนี่ยจะต้องมีความสนใจทางเพศนะกับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปีคนปกติอะเวลาเห็นเด็กเขาจะไม่ได้รู้สึกทางเพศแต่ว่าคนที่เป็นเปโดเนี่ย เห็นเด็กแล้วมีอารมณ์ อ่าก็คือมันเป็นโรคทางจิตเวชแหละอืมทีนี้มันเกิดได้ยังไงจริงๆมันยังไม่มีใครรู้สาเหตุ อ่าบางคนก็เชื่อว่ามันเป็นจากแบบเกิดมาสมองจะเป็นมีความพิการ คือคือสมองคนเราเนี่ยในแต่ละตำแหน่งอ่ะมันจะมีฟังก์ชันที่ต่างกันบางตำแหน่งมีสารสื่อประสาทตัวนี้ตัวนี้พอมันมีความพิการในส่วนที่เป็นการตัดสินใจในการ logical thinking อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้คนคนนั้นเขาสูญเสียในการควบคุม อ่าทำให้เกิดความคิดที่แบบ มันผิดหรือว่ามันมันไม่สมควร อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง มันก็มีหลายสมมติฐานนะก็คือบางคนก็คิดว่าคือตอนเด็กเขาโดนล่วงละเมิดมันก็ทำให้แบบเหมือนเป็นแบบ psychic trauma เหมือนเด็กที่ถูก abuse ตอนเด็กอะโดนแบบทำร้ายร่างกายโดนอะไรพอโตขึ้นมาก็มักจะเป็นคนที่ไป abuse แบบนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ในฐานะพ่อแม่เราจะป้องกันบุตรหลานเราจากแบบ คนเป็นแบบนี้ได้ยังไงเพราะหมอรู้สึกว่าช่วงหลังมันมีข่าวพวกนี้เยอะมากเลยนะถามว่าสื่อมันทำให้คนมันเป็นโรคนี้ไหมหมอว่ามันไม่ไม่ใช่แต่ว่าการที่มีสื่อบางทีมันไปทำให้แบบคนพวกนี้เขามาเจอกันอะแล้วมารวมกันกลายเป็น community เออซึ่งคนที่เป็นเปโดอะ เขาเป็นโรคจิตเวชนะแต่ว่าถ้าเขายังไม่ได้ล่วงละเมิดเขายังไม่ใช่อาชญากรแต่ถ้าเมื่อใดคุณล่วงละเมิดมันผิดกฎหมายเลยนะกฎผิดกฎหมายอาญานะคะอย่างประเทศไทยเนี่ยจะตัดที่สิบห้าปีถ้าต่ำกว่าสิบห้าปีเนี่ยยังถือเป็นผู้เยาว์ก็คือแบบถ้าเราไปแบบมีอะไรกับเขาแม้ว่าเขาจะยินยอมคือคุณต้องติดคุกนะ เออต้องรับโทษทางอาญาดังนั้นเนี่ยคือโรคเนี้ยมัน สุ่มเสี่ยงในการทำผิดกฎหมายมากเลยถ้าสมมติใครที่เป็นใช่ป่ะแล้วแบบเห็นเด็กแล้วมีอารมณ์เงี้ยเออมันเสี่ยงทำผิดกฎหมายได้เลยเพราะถ้าคุณแบบไปทำอะไรเขาเนี่ยเขายังเป็นผู้เยาว์อ่ะคือโดนจับติดคุกแน่นอน